ก็คงจะไม่ได้รับเรื่องราวที่เคยเป็นมากันเพราะฉันรักเธอมากเท่าไร คงเปลี่ยนไม่ได้โย คือเราคิดมากไปเราก็คิดของเราไอ้เราก็จะมากไปแต่คนไม่คิดเรื่องเราก็มันจะแค่เป็นฝูงของมึงของเราจะกินเหล้าไปวันวันไม่เคยได้เล่าเรื่องให้พ่อแม่ฟังว่าชีวิตเป็นไงให้เรื่องของเรามันจบไปตรงนี้ไงเธอบอกกับฉันว่าอยากได้คนดีดีแต่ฉันไม่ดีสำหรับเธอก็คงจะเปลี่ยนไปได้แค่ไหนก็จะเพียงแค่ตอนนั้น คงไม่ได้รับเอาไว้ถ้าเธอไม่รับคงจะไม่เปลี่ยนไป จะมันไม่เหลือเธออีกเลยเพราะฉันนั้นต้องรับอยู่แบบนี้ไง เรามันก็จะคิดมากไปแล้วเราคิดเรื่องที่ว่าไปเธอก็อย่าไปคิดจะบอกชอบคนตรงๆฉันตรงพอไหมตรงที่ว่าฉันนั้นไม่พอใช้เงินไม่พอใช้แต่จะไม่เคยขอเธอแต่เธอมันกลับขอฉันทั้งสามหมื่นเพื่อเธออยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมหรือไม่ต้องอะไรก็ตาม ต้องทำยังไงเธอถึงจะชอบแบบฉันฉันไม่มีเงินแต่ฉันนั้นมีหัวใจอยู่ไกลๆหัวไปไปไกลๆหัวใจมันไปไกลขนาดนั้นโอ้โอ้โอ้ ก็จะเปลี่ยนไปขนาดไหนคะเพราะว่าเธอจะเปลี่ยนอะไรไฟคะไม่ได้คิดว่าเธอจะเป็นไงก็ไม่ได้คิดว่าเจ็บใจก็ไม่ได้คิดว่าเราสไป กูคงจะไม่ได้เปลี่ยนว่าตอนนั้นแต่เธอจะบอกว่าฉันเธอก็เปลี่ยนว่าตอนไหน Yo I love you very much ก็ splash ก็ตอนไหน baby รักเธอฉันรักเธอมากเท่าไรเธอรู้บ้างไหมเธอหมดแต่จืดหน้าจืดหน้าจืดจืดเธอว่าสาวกับหมวกทรงยังรัดแบบเธอแล้วไหม เธอมาว่าฉันว่าฉันไม่ดีเธอไม่ดีหรือเปล่าฉันไม่เอา เขาไม่ดีหรือเธอไม่ดีหรือว่าเขาไม่เอาอะไรไม่รู้อะไรไม่เอาอะไรไม่คิดอะไรไม่เกิดอะไรก็ก็จะเป็นอะไรก็จะคนไม่คิดถึงเราก็ก็บอกว่าเราจะรักเธอฉันจะรักเธอมาฉันจะรักเธอมาแล้วจะไม่รู้ว่าจะอะไรว่าเรื่องนี้จะเป็นอะไรจะไม่ก็คิดสนใจจะไม่คิดจะร้อนยังไงจะไม่ก็คิดสนใจเรื่องที่ว่าไปจะว่าฉันก็ไปเรื่องแค่นั้นจะก็พอแล้วว่าโอ้ แค่เธอโอ้ ก็พอแล้วฉันไม่ไหว แล้วจริงๆ แค่ นั้น พอ คิดถึงเธอ ที่สุด